วันนี้จิ๊กจะพาทุกท่านมากราบขอพร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางประทานพร ที่อยู่ตรงข้ามวิหารสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงค่ะ โดยเราจะตั้งนะโม3จบ และกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยว่า สัพพัง อปราทัง ขมะขเมพันเต อุกาสะ ทวารตเยนกตัง สัพพัง อปราทัง ขมะขเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต หลังจากที่เราได้กล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัยแล้วนะคะ เราก็ขอพรกันได้เลยค่ะ และจิ๊กก็จะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมคลิปวิดีโอ